สวัสดีครับ มาพ้อกันอีกแล้วครับผม กับช่องเฮีย สายปั่นครับ มาครับมื้อนี้ มาเล่นเกม Wild Bandito ครับแห่งค่าย พี จี ครับผม มื้อนี้พกทุนมาบ่หลายครับพกทุนมาสองร้อยกว่าบาทนี่แหละครับ มาครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับอย่าให้เสียเวลา มื้อนี้ เห็นแบบ ขอเข้ามาว่าอยากเบิ่ง Wild Bandito จัดให้ครับ ทุนสองร้อยนี่ครับ มาแต่ว่ามาลุ้นกันนะครับว่าสิได้หรือบ่ได้ คันบ่ได้อย่าว่ากันเด้อครับ มาครับ มาลุ้นกันครับผม นี่มันก็มาเรื่อยๆอยู่เลยครับนี่ มาครับ มาลุ้นกันยาวๆครับ อื้อหือหน้าเกมแล้วเงียบแล้วนะแรกๆก็จ่ายให้อยู่ เออคิวมาอยู่แล้ว เออมาเดียว อืมเฮ้ย ซีเกมคือมาเร็วเถอะวะ มาสิให้บ่นี่ อืมให้อยู่ติให้บ่ ไม่แหลกมันสิได้ถึงร้อยบ่เอานี่ มาลุ้นเบิ่งอะ โอ้โห เงียบกิ๊บ เออสิบ เจเฮ้ย เจดิมาอยู่แล้วเจสวยๆเลยดอกมั้งหัน เออ เฮ้ยมาเรื่อยๆเลยอ่ะ อือหือ คูณไปเรื่อยๆคูณไปเรื่อยๆคูณไปเรื่อยๆ ดอกนี่ อือหือไม่แรก ฟรีฟรีแรกเข้ามาเลยสุดยอด ห้าร้อยสามสิบแปดบาท อือหือมาเร็วคิดว่าได้สิบ่จ่ายเดะนี่ จ่ายโคตรหลายอ่ะ โอ้โหเกินคาดเลยนะนี่เบ็ดสามบาทจ่ายมาห้าร้อยกว่าบาทนี่แตกมาบ้างหันดอกนี่มิวแล้ว เออ อือหือแม่งมาเรื่อยๆเลยว่ะ สุดยอดอีหลี มาอีกแล้วสองร้อย ยี่สิบกว่าบาท อือหือมาเรื่อยๆบ่เฮ็ดให้ผิดหวังอยู่แล้ว โอ้เกินคาดนะผมว่าแตกมาเจ็ดร้อย เจ็ดสิบหกบาทนี่ คือมาเร็วเถอะวะ งงเลยดินี่ ปรับเบสสู่เลยครับมึงมาเร็วเถอะ เฮ้ย คันอยากเข้ามาเล่นนำกัน ลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์นะครับ ลิงก์ค่ายที่เล่นนี่แหละครับ ฟรีเกมดิ มีบ่นี่ฟรีเกม นึกว่าจะเขาอีก มันก็อย่าพูดเท่านั้นเว้ยเขามาอีกอะฟรีเกมอะนะ งงอีหลีครับดอกมึงหัน ปื๊ดแตกหลายอีหลีดิเบ็ดสามบาทจ่ายมาเจ็ดร้อยกว่าบาทนี่ เฮ้ยเออเข้ามาอีกอ่ะ เฮ้ยมันแม่นบ่ล่ะ มันแม่นบ่เข้ามานำเถอะ หมุนบ่สิบตาฟรีเกมข่อยอีกแล้วแหม แต่ว่าคิดว่ารอบนี้มันบ่จ่ายหลายคือบ่หันแล้วผมว่า เออ อืมมาเรื่อยๆอยู่แต่ว่าที่ผมคิดว่าบ่จ่ายหลายกว่าบ่หันดอกเอา ต่ำๆบ่เกินสองร้อยผมว่า พอดอกมาหันมันจ่ายหลายอีหลีผมว่ายังเงินเลยว่าเฮ้ยเออว่ะเข้ามาดอก ฟรีแรกคือมาแจกหลายแท้ มาอีกห้าเที่ย อือหือ เฮ้ย อืมมาอีกมาเรื่อยๆเลยตัวละ ร้อยสามสิบสามบาท มาลุ้นแบบทั้งหมดมันสิจ่ายมาจากบาท คูณสิบสองแล้วนะ มีอีกบ่นี่ อืมมีอยู่กีตาร์ดิ กีตาร์ลงตัวหนึ่งอื้อหือกีตาร์ตัวเดียว ไม่นี่ได้มันตั้งหมดจักบาท สองร้อยสี่สิบ อื้อหือเกินคาดเลยนะผมว่านี่ คือแบบ มาหลายอ่ะ พอเลยดีกว่าผมว่า สบายแล้วมื้อนี้ ทุนสองร้อยบวกมา หนึ่งพันหนึ่งร้อย หืมกำไรเก้าร้อย หวานๆเลยมื้อนี้พอดีกว่าครับ ขออย่าไปถอนก่อนครับท่านมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเฮียสายปั่นมันด้วยครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ